จากที่ได้ฟังการแถลงข่าวของฝ่ายชายเมื่อเช้าอะค่ะ
ได้ฟังที่เขาแถลง มันเหมือนคนละเรื่องคนละราวกันเลย
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้าง
มีอะไรอยากจะ
เราจะชี้แจงประเด็นเรามีอะไรจะชี้แจงไหมพอได้ฟังแล้วอะ
อืม
ให้พี่ๆถามมาดีกว่าค่ะ
เอาเรื่องแรกเลย
กับสิ่งที่เขาพูดอะค่ะ อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความจริง
ไม่ใช่ความจริง
เอาเรื่องที่เราโทรตามเขาไปที่บ้านเราได้โทรไหมคะ
สิ่งที่เขาพูดมาหนูไม่เห็นความจริงเลยค่ะ อืม
ไม่เห็นความจริงตรงไหนบ้าง
ก็คือชี้แจงที่เขาบอกว่าหนูตามเขาไปที่บ้านใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ใช่นะคะ หนูไม่ได้หนูไม่ได้ตามเขาไปที่บ้าน เขาโทรมาหาหนู โทรมาหาหนูรอบแรก ตอนเที่ยงคืนกว่า แล้วหนูไม่รับ อืม โทรอีกรอบนึง หนูบอกว่าหนูไม่อยู่ หนูจะออกไปข้างนอก แล้วก็โทรมาอีกรอบนึงหนูก็ไม่รับ ก็จะมีไลน์นี้ออกมา อืม
อ่ะโชว์โชว์ให้กล้องดูอะ
ประมาณไหนบ้าง คือเขา
อ่ะ
ก็คือจะมีอันเนี้ยออกมานะคะ
อ่ะฟ้าเหลือบมองกล้องนิดนึงกล้องนี้กล้องนี้ค่ะ
ไลน์นี่คือไลน์อะไรคะหนูอธิบายเลย
ก็คือไลน์นี้เขาก็จะบอกว่า มันเป็นคำพูดที่หยาบคายนิดนึงอะค่ะ หนูคงไม่อ่านนะคะ ไหนที่หยาบคาย ว่าและคุยกับแฟนอะไรอย่างนี้ แหมไม่รับโทรศัพท์ เพราะอยู่กับมันแล้วไง รับสายอื่นไม่ได้หรอ สัญญากันไว้หรอ ว่าจะไม่รับสายคนอื่นอะชัวร์ทำตัวเลวกว่าอีก เดี๋ยวเจอกูแน่
ฟ้าคิดว่าอะไรที่ทำให้เป็นสาเหตุให้เขามีปากเสียงกับเราณวันนั้นนะครับสาเหตุ
ก็คือเรื่องที่เรามี เรื่องที่เราก็มีคนคุยของเราอะค่ะ
อืมจะบอกไหมว่าได้ไหมว่าเขาหึงหรือยังไง
อืม พี่ว่าเขาหึงปะคะ ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วอะ อืม เพราะว่าเขามาตามจิกขนาดเนี้ย คิดว่าเขาหึงไหมคะ
แต่เลิกกันแล้ว
ใช่ค่ะ เราเลิกกันไปแล้ว
เลิก เลิกกันนานยัง
สองเดือนค่ะ
แต่ทางโต๊ดยืนยันว่าคนที่อยากคุยคือเราอะค่ะไม่ใช่เขา
ไม่ใช่ค่ะ หลักฐานก็มีอยู่หมดแล้วนะคะ เป็นแชทของอาทิตย์ที่แล้ว มีหมดเลย
อันนี้แชทวันก่อนเกิดเรื่องเหรอ
ว่า อันนี้เป็นแชทวันที่เกิดเรื่องที่เขากำลังจะมาบ้านเรา วันตอนตีหนึ่งสิบนาที ตอนตีหนึ่งสิบนาทีเขากำลังจะมาบ้านเรา แล้วเขาก็เขียนว่าเจอกูแน่
อืม
อืม หนูก็พูดกลับไปว่า ถ้าเคลียร์วันนี้จบคือจบ อืม ใช่ค่ะ
แล้วสักพักอีกวันหนึ่งเขาก็มาที่บ้านเรา
ไม่ใช่ค่ะ หลังจากนั้นประมาณตีสาม
อ่าเขาก็มา
ตีสองครึ่ง ตีสาม เขาก็มาถึงค่ะ
อ่าอธิบายเรื่องเหตุการณ์บนรถหน่อยเขาบอกว่าเราเป็นคนไปตบเขาก่อน
ไปจิกเขาไปอะไรเขาอ่า
กระชากหัวแบบโอ้
หัว
เป็นเหมือนที่หนูแถลงข่าวไปเลยครั้งที่แล้วค่ะ ว่าพอมาถึงเขาก็ถามว่าไปไหน ไปไหนกับใครมา ไปไหนกับใครมา อืม เขาก็มาประเด็นเรื่องนี้แหละค่ะ คือเรื่องที่เขาตบหน้าเรา ซึ่งเราก็ยอมรับความจริงว่า อืม เราก็มีใหม่แล้วอะ อืม เพราะเราก็ไม่ผิดใช่ไหมคะพี่ เพราะเราเลิกกันไปแล้วอะ อืม
เขาบอกว่าเขาเองก็มีคนคุยด้วยตรงนั้นเรารู้หรือเปล่า
ก็รู้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่า หนูไม่รู้ว่าเขามีคนคุยใหม่หรือมีแฟนใหม่หนูคงจะกลับไป คุยกับเขาแต่พอหนูรู้ว่าเขาก็มีของเขาหนูก็ไม่ยุ่ง
จริงๆระหว่างที่คบกันเราสองคนไปมาหาสู่ไปเจอกันอะไรกันอย่างที่เขาบอกจริง
มีติดต่อกันค่ะ มีติดต่อกันเพราะว่าเขาขึ้นชื่อได้เป็นว่าสถานะแฟนเก่า เพราะฉะนั้นเราก็มีแค่เป็นคนคุยไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่คือคนใหม่ของเราอะ ยังไม่ได้เป็นสถานะแฟน
อืม
ค่ะ เขาเป็นสถานะแฟนเก่าเพราะฉะนั้นใจเราอะก็ต้องหวั่นไปทางเขาอืม
อ่ะฟ้าเล่าเหตุการณ์บนรถนิดนึง
เขาได้มีการทำร้ายร่างกายเราเพราะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเรา
เออ
คนที่เหยียบคอคือเราเป็นคนเหยียบ
เขาบอกว่ามีแต่เราที่ทำเขาอย่าง
ที่เขาพูดอ่ะ
อ่ะฟ้าแก้ต่างตรงนี้นะอยาก
เดียว
ค่ะ
พูดอะไรตรงนี้
คือหนูไปกระทืบเขาอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะที่เขาพูด
ใช่กระทืบเหยียบหัวเขามั่งอะไรมั่ง
เขาขับรถอยู่
เขามาถึงใช่ไหมคะอืมพอเขามาถึงเขาก็ถามคำถามแรกก็คือไปไหนไปไหนกับใครมาอืมก็ขึ้นไปบนรถกัน ไปไหนกับใครมาไปได้กลับมาแล้วใช่ไหมไปนั่นนี่นู่นแล้วใช่ไหมอืมเราก็ตอบอืมก็ไปอ่ะก็ไปก็ไปก็หนูก็ไปอ่ะเออ
อืม
เขาก็แบบ ทำไมเขาก็พูดไม่ดีอ่ะเออทำไมเป็นอย่างนี้วะ
อืม
ก็บีบคอตบ อืมอย่างที่หนูเล่าไปเลยเขาเป็นคนเริ่มทำลายร่างกายเราก่อน ค่ะ
แล้วเราก็เลยมาตอบโต้
แล้วเราก็ตอบโต้
ใช่หนูก็ต้องหนูก็ต้องปัดป้องและป้องกันตัวเองซึ่งอันนั้นมันเป็นสัญชาตญาณของคนอยู่แล้วว่าถ้าใครมาทำร้ายร่างกายเราเราก็ต้องป้องกันตัวเองใช่ค่ะ
หนูมีแบบกระชากเขาตบเขาเอาเท้าไปเหยียบคอเหยียบหัวเขา
หนูใช่อย่างที่หนูแถลงข่าวไปเลยครั้งที่แล้วหนูบอกว่าเขาบีบคอหนูหนูจิกหัวเขาอืม
อย่างที่เขาไปเอ่อรายงานตัวที่สอนอแล้วเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยแล้วเหมือนกับว่าจะแจ้งความเรากลับด้วยตรงเนี้ยเรา
แจ้งความกลับด้วยข้อหาหมิ่นประมาท
รู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงตรงนี้บ้าง
ก็ไม่รู้สึกยังไงเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่หนูพูดไปหลักฐานหนูก็มี มันก็คือความจริงความจริงยังไงก็คือความจริงค่ะพี่
อืม
ว่าจ๋าอธิบายนิดนึงพอดีโต๊ะเขาอธิบายในรายการนะคะเขาบอกว่าเราเป็นคนไปขู่เขาก่อนว่าถ้าเกิดเอ่อโต๊ะไม่ยอมเลิกกับผู้หญิงคนนั้นน่ะเราจะเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาว่าโต๊ะทำร้ายร่างกายเรานะจะทำแผลตรงนู้นตรงนี้ให้ให้โต๊ะเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยเราได้พูดประโยคนี้ไหมคะ
หนูมีแต่เสียกับเสีย แล้วตัวเขาก็ไม่ใช่ว่าคนจะรู้จักอะไรขนาดนั้น หนูมีแต่เสียกับเสียหนูจะสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่ออะไรอะคะ คือชีวิตของหนูปกติหนูมีความสุขดีอยู่แล้ว อืม ค่ะ
ก็คือยืนยันว่า เราก็ยืนยันว่าเรา ถูกแน่นอนไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
ใช่ค่ะ
และในส่วนของหลักฐานต่างๆที่เขาบอกว่าเขามีถ้าเราเออถ้าเรายังไม่หยุด
เขาเตรียมจะงัดมาแฉด้วยถ้าเกิดเรายังไม่อยู่นะ
ก็ถ้าจะงัดมาแฉก็ ขอให้มันตรงประเด็นกับ อันที่เขาทำลายร่างกายเราละกันค่ะ อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาก็คิดแหละว่าการที่เราออกมาแบบเนี้ยค่ะมันก็มีส่วนหนึ่งที่เขามองว่าฟ้าก็อยากดังหรือเปล่า ตรงนี้เราอยากจะเคลียร์อีกรอบไหมว่าตกลงตัวเองยังไงคะ
ถ้าดังในเรื่องนี้หนูขอไม่เอาดีกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาไปไหนทำอะไรคือกระแสสังคมอะพี่ใครก็ไม่อยากโดนว่าในโซเชียลใครก็ไม่อยากโดนจริงๆถึง คือดังในเรื่องนี้หนูไม่เอาอะค่ะเพราะว่ากระแสสังคมแง่ลบสำหรับหนูก็มี อืมหนูจะเอาตัวเองไปเสี่ยงแล้วไปเสียทำไมแค่หนูเป็นผู้หญิงหนูก็มีแต่เสียกับเสียแล้ว อืม
แต่ทะเลาะตบตีกันขนาดนั้นแต่คืนนั้นถึงเราต้องอยู่ด้วยกันต่อถึงเช้าอย่างเงี้ย
เหตุผลที่คือเราตามกลับไปบ้านเนาะอืมเขาก็เอาโทรศัพท์เราไปใช่เราก็ต้องตามเอาของของเราคืนเอาโทรศัพท์ของเราคืนแล้วก็ทะเลาะกันทะเลาะกันจนแบบถึงเช้าอะพี่จนแบบมันเหนื่อยอะมันเป็นความเหนื่อยอะค่ะมันเป็นความเหนื่อยที่แบบ คือพอสุดท้ายเหนื่อยก็นั่งก็นั่งก็นั่งอยู่งั้นแล้วก็เจรจากันว่าแบบอ่ะเคลียร์กันเจรจากันทุกอย่างมันก็สงบลงด้วยเพราะความเหนื่อยทุกอย่างสงบลงด้วยความเหนื่อย พออีกสักพักหนึ่งช่วงสายก็กับก็เขาก็กลับบ้านไปส่งเราที่บ้านมันก็ไม่ใช่ว่าเคลียร์กันดีนะคะ
อืม
หนูก็ยังพูดกับเขาอยู่เลยว่าในเรื่องที่ทำร้ายร่างกายเราเมื่อวานอะเราเอาเรื่องนะ อืมเขาก็ยังพูดเลยเอาเลยทำอะไรทำเลยเขายอม
เห็นบอกว่าเราเขาพาเราไปส่งเพื่อเอาเงินออกไปกินข้าวหน้าหมู่บ้านอย่างนี้จริงป่ะฮะ
เขาไปส่งเราหนูเป็นคนเปิดประตูลงยังไม่ถึงยังไม่ถึงบ้านยังไม่ถึงหน้าหมู่บ้านคือถึงหน้าหมู่บ้านแล้วค่ะอยู่ตรงอยู่ตรงบ้านอยู่ตรงหมู่บ้านแต่ยังไม่ถึงบ้านเราหนูเปิดประตูลง ค่ะ
แต่ไม่ได้มีการไปกินข้าวกันต่อ
มีการเจรจากันในรถอีกรอบหนึ่ง ซึ่งที่หนูแถลงไปแล้ว
มันได้กินข้าวด้วยกันก่อน
มีคุยกันข้างนอกค่ะ
แต่ไม่ได้กินข้าว
ค่ะมีคุยกันข้างนอก
จริงๆเรามีหลักฐานอะไรที่คิดว่าจะมาแบบเป็นตัวยืนยันได้ไหมว่าเราไม่ได้ผิดแน่นอนนอกจากไลน์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีค่ะ
มีมีอะไรบ้างที่พอบอกได้
ก็อยากให้สู้กันในชั้นศาลดีกว่าเพราะว่าวันนี้ที่หนูออกมา ชี้แจงอีกรอบหนึ่งก็คือจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่หนูจะออกมาชี้แจงตรงนี้นะคะจากนั้นก็คือคงจะให้เป็นเรื่องของศาลแล้วแหละให้เป็นเรื่องของคดีแล้วแหละก็มาสู้กันในชั้นศาลดีกว่าถ้าตัวเขายังไม่ยอมรับความจริงนะคะ
ฟ้าว่าเรื่องมันจะจบยังไงในเมื่อแต่ละคนก็พูดกันเหมือนกับว่า
อ่ะครับ
เอาเอาตัวเองเป็นคนเป็นฝ่ายถูกทั้งคู่อ่ะเออ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะถ้าเรื่องจบทุกอย่างที่พูดมาที่มีหลักฐานมามันคือความจริง ก็ต้องให้ศาลตัดสินแล้วอะค่ะถ้าตัวเขาไม่ยอมก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีละ
ฟ้าพี่ถามถึงผลกระทบหน่อยคนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
ไม่มีใครโอเคหรอกค่ะพี่ในครอบครัวเราลูกเราลูกสาวเราไม่มีใครโอเคหรอกค่ะที่ลูกสาวเราโดนทำร้ายร่างกายมีเรื่อง มีเรื่องในที่นี้คือมีเรื่องกับผู้ชาย คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเสียใจเป็นธรรมดาคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องรู้สึกแย่ค่ะหนูก็ หนูก็อยากจะขอโทษ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทุกคนที่ลำบากแล้วก็ทุกคนที่ช่วยหนูหรือว่าช่วยหนูเรื่องนี้นะคะหนูต้องขอโทษจริงๆขอโทษคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนเลย แล้วก็กระแสสังคมหรือทุกๆคนที่คอยต่อต้านคอยนั่นคอยนี่หนูขอโทษจริงๆซึ่งถ้า วันนั้นตัวหนูใช้สติและใช้เหตุผลมากกว่านี้ หนูก็คงจะไม่ก้าวเหยียบขึ้นรถไปกับเขา
อืม
ค่ะอันนี้ก็หนูก็คงจะต้องผิดเองด้วยในส่วนหนึ่งที่หนูก้าวขึ้นรถไปกับเขา ค่ะหนูชี้แจงตรงนี้ เพราะว่าคำถามในโซเชียลมีเยอะมากว่าทำไมถึงต้องขึ้นรถไปกับเขา เพราะว่าเราก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะทำแบบนี้ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อืม หนูใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเกินไปเพราะว่าจากเนี้ย ชีวิตหนูก็คงจะเปลี่ยนไปอย่างเช่นแบบการใช้ชีวิต ค่ะ ใช้เหตุผลมากกว่า
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเรื่องที่เราบอกว่าเอ่อแฟนเก่าเขา inbox มาหาเราแฉว่าโดนทำร้ายเหมือนกันเออเรื่องนี้โต๊ดก็ยืนยันว่าไม่มีแน่นอน
อืม
เราก็เอ่อ
เราจะมีหลักฐานอะไรออกมา
เช็คเรื่องที่มี
ก็มีเหมือนกัน
เอาแบบ
ก็มีเหมือนกัน หลักฐานที่แฟนเก่าทักมาก็มีเหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียว
นี่คือที่เขา inbox เอ่อแฟนเก่าเหรอ
ใช่ค่ะพอเขาเกิดเรื่องเขาก็ inbox มา
inbox มาคุยกับเราประมาณ
ก็เข้ามาคุยว่า อืมเราเชื่อเธอนะเราเคยคบกับคนนี้เมื่อประมาณเท่านี้เท่านี้คบกันได้ประมาณนี้นะ ก็คือโดนเหมือนหนูเลยขับรถไปรับไปส่งทุกอย่างกินข้าวดูหนังเราออกหมดทำนู่นทำนี่คือเรื่องราวคล้ายๆหนูเลยแต่เขาจะไม่ถึงขั้นว่าโดนทำร้ายร่างกายเขาจะโดนกระชากโดนด่าหรือพูดจาแรงๆค่ะอืม
มันมีหลักฐานอะไรไหมที่ยืนยันว่าเขาเป็นเคยคบกันจริงๆอะค่ะเขา
เออตรวจสอบได้ไหมว่าเขาเป็นแฟนเก่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เออ
ตรวจสอบได้ค่ะแต่ว่า ก็หนูเอาโชว์มาได้เท่านี้แต่จริงๆแล้วตรวจสอบได้
ไว้ก่อนนะ
ตอนนี้ความรู้สึกที่มีต่อโต๊ดอะค่ะคือเคยรักกันอะเกือบปีอะไรเงี้ยตอนนี้ยังไงบ้าง
ความรู้สึกที่มีต่อเขาก็คือใช่เราเป็นคนที่เคยรักกันเขาไม่น่าทำแบบนี้อะค่ะ
จากจากเรื่องนี้มันส่งผลกระทบถึงคนใหม่ที่เราคุยอยู่ด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
เขาเข้าใจอยู่
เขาเข้าใจ ไม่ ไม่ไม่ก็คือเขาเข้าใจทุกอย่างเพราะว่าเราก็ยังตอนตีห้าครึ่งเนี่ย ซึ่งเราโดนทำร้ายไปแล้วเนี่ย ตอนเช้าประมาณช่วงเช้ามากๆเลยเรายังมีการทักไปหาเขาเลยว่าเธอ เราโดนแฟนเก่าทำร้าย อืม ซึ่งเขาก็อ่าฮะเขาก็เขาก็อึ้งอ่ะอืม ค่ะ
หลังจากนี้จะยังไงต่อ สำหรับคือเรื่องเราเรื่องอะไร
ก็คงไปอยู่ชั้นศาลแล้วอะค่ะ เพราะว่าหนูก็คงจะไม่ออกมา แถลงอะไรบ่อยๆแล้วอะค่ะ คงต่อให้คงปล่อยให้เป็นเรื่องของชั้นศาลแล้ว
เรียกว่าถ้าอยากจบก็ไปเจอกันบนศาลเลย
ใช่ หนูคงแบบไม่มานั่งแถลงอะไรบ่อยๆแบบนี้แล้ว
พี่ขอถามอีกหนึ่งประเด็นนะคะพอดีว่าล่าสุดมันมีคนโพสต์ Facebook ขึ้นมาเหมือนอ้างว่าเป็นเพื่อนของฝ่ายชาย แล้วบอกว่าเวลาเราจะมีปัญหากันบ่อยแบบนี้ทุกครั้งแหละ แล้วเราจะเป็นคนเริ่มก่อน แล้วก็มีการไปพูดจาด่าว่าพ่อแม่ของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ <laughs> อันนั้นคือช่วงที่เราคบกันอยู่ เราทะเลาะกัน บางครั้งเราผิด บางครั้งเขาผิด ซึ่งถ้าเขาผิด เราก็จะต้องเป็นคนที่เริ่มว่า เฮ้ยทำไมทำแบบนี้ล่ะ อันนั้นคือช่วงที่เราคบกันพี่ มันไม่ใช่ช่วงที่เลิกกันช่วงเพิ่งช่วงที่ทะเลาะ ตอนที่ทะเลาะกัน ตอนที่คบกัน หนูก็มีสิทธิ์ที่จะโวยวาย หนูก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับเขาได้ หนูก็มีสิทธิ์ที่จะทะเลาะกับเขาได้ แต่ณปัจจุบันนี้ ตอนนี้เราไม่ได้คบกันแล้ว เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายร่างกายหนูด้วยซ้ำค่ะ
หมายความว่าไม่เคยด่าพ่อแม่เขา
เคยด่าถึงพ่อแม่เขาไหมแบบว่า
ไม่เคยค่ะ เคยแต่จะมีว่าเขาด่าเรา คือไม่ได้ด่าถึงพ่อแม่นะคะ เขาด่าเราในทางเสียเสียหายหาย หนูก็จะพูดไป feel ประมาณว่า ทำไมถึงพูดจาแรงแบบเนี้ย เออ อย่างว่าแหละ มันก็คงจะอยู่ ที่เธอด้วยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะแบบพูด feel ประมาณนี้ ไม่เคยนะคะ ไม่เคยว่าพ่อแม่เขา ไม่เคย
คิดว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้ก็คงจะตัดขาดไม่ไม่เกี่ยวข้องกันละ
ค่ะ ใช่ ไม่เกี่ยวข้องแล้วค่ะ เกิดเรื่องแบบนี้ก็ดีค่ะ หนูจะได้ตัดคนแบบนี้ไปจากชีวิตหนูได้
ครับในในทางคดีเราต้องทำอะไรเพิ่มอีกมั้งครับ
ทางคดีก็รวบรวมหลักฐานค่ะ แล้วก็ส่งให้ ก็คือก็มีใบแพทย์ใบอะไร
ก็คือยังมีเป็นสองข้อหาเดิมอยู่
ใช่ค่ะ